สวัสดีครับเชอร์รีฟคาร์เซ็นเตอร์ครับ นิสสันบิ๊กเอ็มนะฮะวันนี้ นิสสันบิ๊กเอ็มเข้าไร่เข้าสวนครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ เครื่องฝาแดง ไม่หยดไม่เยิ้มนะฮะ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ รถบางดีครับ สีสวยทั้งคันเลยนะฮะ สีดำเงาในกระบะฟูลแม็กไลเนอร์ จริงๆรถคันนี้ใส่หลังคาแครี่บอยมานะครับผมถอดอยู่นู่นนะครับ ถ้าเอาก็ผมก็ให้ไปด้วยนะครับ เนี่ยภายในสวยเลยนะครับ คอนโซลไม่มีหักไม่มีแตกไม่มีร้าวครับ เบาะสวยครับ สตาร์ทติดง่ายๆครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นพวงมาลัยธรรมดาครับเบาๆ เห็นนะประตูไม่มีตกครับ ประตูสองข้างนะฮะไม่ตกทั้งคู่นะครับ สีเงาทั้งคันนะฮะไม่มีรอยนะครับ รถไม่ไอไม่ดันครับ นะ เครื่องดีเลยครับ ในห้องเครื่องนี่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวจะคิดว่าคนละคันกันนะครับ ตัวรถดำนะฮะห้องเครื่องสีน้ำเงิน รถสวยทรงสวยครับเหลี่ยมสันตรงเป๊ะ ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ ล้อแม็กนี่สีเดียวกับลายเลยนะฮะสีเทา ยางดีสี่เส้นครับผมเดินทางไกลได้สบายๆครับ แอร์หนาวๆเลย นะฝาท้ายสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะดูเหลี่ยมดูสันนะครับ น่าใช้ครับคันนี้ขายไม่แพงครับผมบอกเลยว่าคันนี้นี่ผมเปิดห้าหมื่นเก้านะฮะ เครื่องดีสีสวยแอร์เย็น นะเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ นะภายในสวยเลยนะฮะหลังคงหลังคานี่ไม่มีขาดนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับผมอยู่ตำบลกลางดงนะฮะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับถ่ายมุมเดิมทุกคันนะฮะ เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด หกครับ หนึ่ง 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 เจ็ด แปด หนึ่งครับเก่งชาลีฟยินดีรับใช้ครับผมสวัสดีครับ